YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ โอเคครับผมหน้า 105 นี้นะครับ Close-up เล่มหนึ่งวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.1 ทั่วประเทศนะครับ ผมที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ มาเรียนกันต่อเลยครับผมคำสั่งข้อ E นะครับเขาบอกว่า read the three text conversation read แปลว่าอ่านนะครับ three แปลว่า 3 text conversation แปลว่าบทความสนทนา บทความสนทนานะครับ text แปลว่าบทความ conversation แปลว่าสนทนา Use ให้ใช้นะครับ the word คำศัพท์หลาย ๆคำศัพท์ to complete เพื่อทำให้สมบูรณ์ the suggestion คือคำแนะนำนะครับ for สำหรับ your friend เพื่อนของคุณ นี่คือคำแปลนะครับมันบทสนทนาที่หนึ่งนะครับ A พูดขึ้นมาว่า I want to buy a new game to play. I want to buy a new game to play แปลว่าฉันต้องการที่จะซื้อเกมใหม่ๆ เพื่อที่จะนำไปเล่นนะครับ นี่คือคำแปล B นะครับ ต้องพูดโดยการนำเอาวลีสามวลีนี้นะครับ มาเติม คุณครูก็เอาคำว่า let's นะครับ Let's go to Junglers นะครับ แปลว่างั้นพวกเราไปร้าน Jungler กันเถอะนะครับ It's got lots of new games นะครับ แปลว่าเขามีเกมใหม่ๆจำหน่ายเยอะแยะนะครับนะแปลว่าอย่างนั้นนะครับ เราต้องใส่คำอื่นเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อให้การแปลนั้นมีความหมายเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ A ก็เลยตอบว่าโอเค Shall we go this afternoon นะครับโอเค งั้นเราไปกันในบ่ายนี้เลยดีไหมนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ไปดูบทสนทนาที่สองเลยครับผม บทสนทนาที่สองนะครับ A พูดว่า I need a good party game to play ฉันต้องการนะครับ คุณครูแปลทับศัพท์ไปเลยก็ได้นะครับนะว่า party game ฉันต้องการ party game ที่ดีๆ เพื่อที่จะนำมาเล่น B ก็เลยตอบว่านะครับ เอาคำเมื่อกี้นะครับนะที่เขาให้มาสามวลีนะครับนำมาเติม ก็เอาวลีว่า about how about playing musical chairs แล้วถ้าเกิดเราไปเล่นเก้าอี้ดนตรีล่ะ ดีไหมนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับคำว่า how about เนี่ย A ก็เลยตอบว่า good idea นะครับ เป็นความคิดที่ดีเลย จบระหว่างบทสนทนาที่ 2 พอมาบทสนทนาสุดท้ายนะครับผม A ก็เลยพูดอีกว่า Do you know any new video game I can play? แปลว่าคุณทราบร้านจำหน่ายวิดีโอเกมใหม่ๆ ที่ฉันสามารถเล่นได้บ้างไหมนะครับ B ก็เลยตอบว่า Why don't you buy Space Cape? Why don't เป็นคำถามปฏิเสธนะครับ แปลว่าทำไมคุณไม่ซื้อเกมที่ชื่อว่า Space Cape? It is good fun. มันเป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกสนานเหลือเกินนะครับนะ A ก็เลยตอบว่า great thanks นะครับ ดีจริง ๆ นะครับ ดีจัง ขอบคุณมาก ๆ แล้วแต่สำนวนจะแปลนะครับ นี่คุณครูนำมาเติมให้แล้วนะครับนะ ว่า why don't ไปต่ออีเมลนะครับผมเป็นอีเมลของโรซี่นะครับ เขียนถึงมีเกนนะครับ โรซี่เขียนถึงมีเกนนะครับ แล้วก็มีเกนต้องตอบโรซี่ด้วยนะครับ โรซี่เขียนมาสั้นๆอย่างนี้นะครับว่า My mom sick and it's my brother's birthday party this afternoon. แปลสั้นๆเอาใจความก็คือนะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่า sick แปลว่าอาการป่วย mom's นะครับของคุณแม่ของ my ของฉัน and และ it's my birthday my brother's birthday party และงานเลี้ยงนะครับ party งานเลี้ยงวันเกิดของน้องชายของฉัน น้องชายหรือพี่ชายคุณครูแปลว่าน้องชายก็แล้วกันนะครับ ในตอนบ่ายวันนี้นะครับ คุณแม่ก็ป่วยด้วย What party games do children like to play? แล้วโรซี่ก็ถามมีแกนว่าปาร์ตี้เกมแบบไหนนะครับปาร์ตี้เกมแบบไหนที่เด็กๆชอบเล่นกันนะครับ ในงานวันเกิดเนี่ย ให้ตอบมาด้วยนะครับ แล้วก็ถามที่สองคำถามที่สองบอกว่า What games can we play outdoor? แล้วเราจะเล่นเกมอะไรกันดีในกลางแจ้งหรือว่าด้านนอกนะครับนะด้านนอกบ้าน What is a good prize for the winners? นะครับ แล้วก็อะไรเป็นรางวัลนะครับ prize แปลว่ารางวัลเป็นของขวัญที่ดีๆนะครับ เพื่อให้กับผู้ชนะในการแข่งขัน แล้วก็บอกว่า come over and help me if you are free. Come over ก็คือ come นั่นเองนะครับ เพื่อนสามารถมานะครับ แล้วก็มาช่วยฉัน help me ถ้าหากว่า you are free แปลว่าถ้าเกิดเพื่อนมีเวลาว่างนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น you are free ลงท้ายอีเมลว่า thanks for your help นะครับ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเพื่อนของคุณจากโรซี่แล้วก็นามสกุล xxx ว่าไปนามสกุลอะไรก็แล้วแต่ แล้วคำสั่งก็บอกว่าให้ write an email to Rosie นะครับ ให้เขียนตอบโรซี่ไปนะครับ and answer แล้วก็ตอบคำถามที่โรซี่ถามมา 3-4 ประโยคนะครับ โดยเขียนประมาณ 25-35 คำศัพท์เท่านั้นเอง คุณครูก็นำมาเขียนให้เป็นตัวอย่างดังนี้นะครับผม Hi Rosie นะครับ สวัสดีโรซี่ สวัสดีโรซี่เพื่อนรัก Children like musical chairs นะครับ เสนอความคิดเห็นไปว่าเด็กๆนั้นชอบเกมเล่นเก้าอี้ดนตรีนะครับนะ musical chair ชอบเล่นเก้าอี้ดนตรี You can play hide and seek outside และที่จะเกมที่จะไปเล่นข้างนอกก็คือเล่นซ่อนหานะครับนะ hide แปลว่าซ่อนนะครับ and แปลว่าและ seek แปลว่าหา outside ด้านนอกนะครับนะก็คือในกลางแจ้งไม่ต้องเล่นในห้อง แล้วก็ color pens or balloons are easy prize นะตรงนี้มันเว้นวรรคคำว่า or นี่เดี๋ยวเอา r มาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับนะเอาลบ r ตัวนี้ทิ้งแหมมันคำศัพท์เดียวกันอยู่คนละบรรทัดเลยอ่านยากหน่อยนะครับนะเดี๋ยวนักเรียนงง color pens นะครับก็คือปากกาสีต่างๆนะครับ หรือบอลลูนแปลว่าลูกโป่งนะครับนะลูกโป่งหลากสีนะครับ แล้วก็ปากกาหลากสี are easy prize นะครับ เป็นของขวัญนะครับง่ายๆนะครับนะ easy for winners สำหรับผู้ชนะในการเล่นเกม I can help at 5 p.m. ฉันสามารถมาช่วยเธอได้หลังจาก 5 โมงเย็นไปแล้วนะครับผมก็คือ 17.00 น. จากมีแกนจบเลย นี่คือการตอบอีเมลแบบสั้นๆนะครับ คุณครูก็แปลเร็วเลยนะครับนะถ้านักเรียนเน้นนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ฟังหลายๆ รอบนะครับผม และแล้วก็จบหน้าที่ 105 ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan Channel นะครับ หรือในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ที่คุณครูนำคลิปการสอนภาษาอังกฤษไปลงเอาไว้นะครับ ไปต่อหน้าที่ 106 เลยครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.